ความคุกคามทางเพศในโรงเรียน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่น้องๆได้มีการเรียกร้องกันเข้ามาแล้วก็พูดถึงนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ เปิดศูนย์ขึ้นมาแล้วนะครับและวันนี้นะครับณวันนี้เราได้ มีการให้ครูออกจาก ราชการชั่วคราวไปแล้ว 14 คนเมื่อวานเพิ่งเป็นคนที่ 15 นะครับฉะนั้น ต้องเห็นว่า ช่องทางที่เราเปิดให้นะครับแล้วพยายามจะแก้ปัญหาทางเรื่องนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนหรือความคุกคามทางด้านอื่นๆเนี่ยเราก็เปิดช่องทางให้มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงและ แก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว